สวัสดีครับ วันนี้บิวซังก็จะพาทุกคนไปตะลุย แหล่งช้อปปิ้งที่มีชื่อเสียงของโตเกียวอีกที่หนึ่งและของถูกด้วย อันนั้นก็ชื่อว่า Tokyo City flea market นั่นเอง วันนี้จะไปเที่ยว flea market นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ไป flea market ห่างหายกันแบบเป็นเวลานานมากเลยเนื่องจากโควิดนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะไกลจากบ้านบิวซังนิดนึงนะ วันนี้เจ๊เหมียวมาใช่ไหมคุณแม่มาก็เลยอ่ะ พามาช็อปสักหน่อยหนึ่ง ที่นี่ครับวิธีการมาก็คือเขาจะอยู่ที่อ่าทัจิไอไม่ใช่สิ โออิเคบะโจนะครับ ก็คือเป็นสนามม้าที่เมืองโออินะครับ ก็นั่งรถไฟมา อย่างวันนี้บิวซังนั่งจากสถานีที่นากาวะนะครับ ด้วยสาย เค คิว Line นะครับ มาสองสถานี ก็จะลงที่สถานีชื่อว่าทัจิไอกาวะ ก็ลงมาปุ๊บก็เดินมาอีกประมาณแปดร้อยเมตรก็จะถึงเลยนะครับ หรือว่า ใครจะมาจาก นั่งโมโนเรลมาก็ได้นะครับ โมโนเรลก็จะลงอีกสถานีหนึ่งที่ใกล้ๆกันเดินมาห้าร้อยเมตร ก็เลือกเอาว่าจะเดินทางโดยวิธีไหนนะครับ อ่าเราก็เจอป้ายแล้วนะครับ Tokyo flea market เขาบอกให้ไปทางนี้ อ่า กี่เมตรไม่รู้อ่ะ เออเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวตามเข้าไป เราคิดว่าคนข้างหน้าเนี่ยเขาคงไปที่เดียวกับเรา เพราะฉะนั้นเราก็ตามเข้าไปแล้วกัน ถ้าเกิดเขาเลี้ยวเข้าโรงแรมเราก็ไปกับโรงแรมเขาด้วยแล้วกัน เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับคำว่า flea market เนี่ยไม่ใช่ คำว่าฟรีเนี่ยไม่ใช่ที่เป็นของฟรีของได้เปล่า F R W E ฟรีนะครับคำว่าฟรีเนี่ยเขาสะกดเพราะว่า F L E A เห็นป่ะ แต่ไม่ออกตัว A นะแต่เหมือนออกแค่ F L E เฉยก็เป็น flea market ก็คือตลาดเห็ดเผานั่นเอง อ่ะตอนนี้เราถึงทางเข้าแล้วนะครับ เราก็สามารถเข้าได้เลยนะครับ เข้าฟรีนะครับ ตลาดแห่งนี้เขาจะเปิดทุกๆวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็เปิดตอนเก้าโมงถึงบ่ายสองโมง แล้วถ้าเกิดวันไหนเนี่ยเขามีฝนตกนะตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะไม่มีขายนะครับ แต่วันนี้เราโชคดีที่ฝนไม่ตกเลย เราเข้ามาเราเจอพวกแหล่งกระเป๋าเลยก็เอาจะแบบสุ่มๆเนี่ยตาดีได้ตาลายเสียบางคนก็แบบเจอหลุยเจอแบบของดีๆในรังแบบนี้ในราคาแบบไม่กี่ร้อยเยนเท่านั้นเองนะ อันนี้กระเป๋า Tommy Hilfiger นะครับนี่นี่ ประมาณเช่นนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ วันนี้กระเป๋ากระเป๋า Longchamp นี่ก็มี อันนี้เราเอาคอลเลกชันแบบอุ้ยมีเหรียญโดเรมอนด้วย มีเหรียญคิตตี้มีมิกกี้เมาส์สำหรับคนที่ชอบสะสม อุ้ยนี่ก็มีนาฬิกา Baby-G นาฬิกา G-Shock ด้วยนะ นี่อันนี้ก็มีเอโลเอเลี่ยนด้วยนะนี่แล้วก็มีพวก อ่าเขาเรียกนะ โอ้ดูอันนี้อันนี้แบบชุดส่งคุณนายมากๆเลยเนี่ย อุ้ยนี่เป็นพวกชุดซามูไรเป็นพวกของโบราณโบราณอู้อันนี้อันนี้ก็มีพวกของโบราณเต็มเลยนี่ มีกล่องโบราณบ้างมีแก้วถ้วยชามรำไห อันนี้เป็นซาวเบล แล้วก็เป็น
กล้อง
กล้องใช่
กล้องถ่ายรูป กันน้ำ
พร้อมดำน้ำได้ด้วยนี่อันนี้เป็นพวกเครื่องไม้โบราณ นี่อันนี้ก็มีนาฬิกาอีกดูสิ โคมญี่ปุ่นชุดถ้วยชาญี่ปุ่นก็น่ารักทั้งนั้นเลย เจ๊เหมียวเขาก็มาเจอแบบ ราคา หนึ่งร้อยเยนเท่านั้น ทั้งเสื้อทั้งผ้ากันเปื้อนอะไรพวกนี้ทั้งราวเลย ตัวละหนึ่งร้อยเยน
หนึ่งร้อยเยนถูกมาก
นี่ก็มีแบบจานคริสตัลมีเหยือกเหยือกน้ำแก้วนี้มีบูมแมลงขายด้วย มีถ้วยอย่างนี้อีกอุ้ยสวยงามมากๆ เนี่ยอันนี้มีชามคริสตัลขายอย่างนี้ด้วย นี่ชามคริสตัลแบบนี้ก็มีอันนี้ก็มี
เท่าไหร่ใบเนี้ย
นี่เรามีลูกคิดโบราณอย่างนี้ด้วย ลูกบิดประตูประตูอะไรมีหมดเลย นี่อันนี้คือแบบที่ที่ดึงลิ้นชัก
ฮะอ๋อ
ที่ฝนหมึกโบราณนี้ก็มี อันนี้ก็แบบเป็นช้อนส้อมโบราณ เขียง เขียงนี่ราคาหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเยนนะเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นชุดแก้ว อันนี้ไม่ค่อยรู้ราคาเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่าราคาจะแพงๆนะช่วงนี้เนาะ โอ้นี้ก็เป็นแบบเครื่องเครื่องไม้เหมือนกันอุ้ยนาฬิกานี้สวยสวย อันนี้เป็นชุดเครื่องแก้ว ชุดเครื่องแก้วคริสตัล จริงๆเราอยากเราก็อยากจะรู้ราคานะ แต่เราถามราคาแล้วบางทีมันก็แพงแพงเกิน อุ้ยอันนี้เป็นของขึ้นชื่อของโอตารุเลยนะอย่างเงี้ย นี่นะ
แพงที่สุดนะ
อันนี้คือข้างในลานจอดรถนะครับ ที่เราออกมาเมื่อกี้ มันจะมีของแพงๆเยอะมากเลยนะ คิดว่านะ แล้วเราก็ออกมาข้างนอก ข้างนอกเนี่ย เห็นคนมุงกันเยอะ คิดว่าน่าจะถูกข้างในเยอะมากๆแน่ๆเลย เพราะข้างในคือแบบราคาจับต้องแบบว่า โอ้โห มันเกือบเท่าของมือหนึ่งอ่ะ
ที่น้ำเย็น
อุ้ยอันนี้หนึ่งชิ้นร้อยเยน มีหน้าคนแบบอุ้ยมุงกันแบบเป็นกุลุตกุลุต
หาเขาไม่เจอเลย
หนึ่งร้อยเยนตาดีได้ตาร้ายเสียจ้ะฝรั่งก็มาคุกเข่า คนข้างหน้าเจ๊คือฝรั่งใช่ไหม
คนญี่ปุ่นจ้ะ
อ๋อเหรอ
เมียที่คืออะไร
เห็นสภาพนี้แล้วนึกถึงแม่ชินจังเลยอ่ะแบบ
คือ
พอกองแล้วราคาก็มาคุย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 แบบนี้เลยอะแบบนี้เลยจริงๆที่ร้านนี้ก็คือขนมาเป็นแบบคันรถแบบนี้เลยอ่ะ
ลืมลูก
กองนี้ก็ห้าร้อยเยนต่อชิ้น
หนังอะไรอ่ะ
อันนี้ก็เป็นกองกระเป๋านะจ๊ะตาดีได้ตาร้ายเสียมันเป็นกองกองนี้คุยคุยกันเอาเอง
ถือไว้ก่อน นี่มีสายป่ะอยู่ข้าง
อันนี้เสื้อโค้ทเบอร์เบอรี่โค้ทยาวนะราคาห้าพันเยนเท่านั้น อันนี้เดี๋ยวนี้ถูก อันละห้าสิบเยน นี่ อันนี้คือเป็นไฟท้ายรถด้วย นี่ถูกกว่าสามสิบเยนเท่านั้น อันนี้คือแต่ละคนเขาก็กำลังมุ่งมั่นกับการเลือกของอยู่นะจ๊ะเนี่ย นี่อันนี้แบบเป็นแจกันหนึ่งร้อยเยนเท่านั้น แจกันแบบทรงสูง เจ๊เหมียวเขาได้ชุดเครื่องชามาในราคาห้าร้อยเยน
ถูกมาก
สวยงามมาก อันนี้มีผ้าโอบิขายด้วย นี่ตุ๊กตาเนี้ยขายไว้ที่บ้านนะ ตอนคืนเติมมาได้ด้วยนะเนี่ย น่ากลัวน่ากลัวจริงๆอ่ะอันนี้แล้วก็จบการรีวิว
กลัวฉี่
Tokyo City flea market แค่นี้นะครับ คิดว่าอันเนี้ยมันมันไม่ใหญ่เท่ากับที่สนามกีฬาอายิโนโมโตะเลย ที่อายิโนโมโตะอ่ะใหญ่กว่าเยอะ แต่ว่ามันไม่เปิดไงตอนเนี้ย แล้วก็ของบางอย่างนะก็มีแพงบ้างถูกบ้างครับ ตาดีได้ตาร้ายเสีย ของแบรนด์เนมก็มีนะ แต่บางบางอย่างปลอมก็มีนะเมื่อกี้แบบจับกระเป๋าลองชองขึ้นมาใช่ไหมแล้ววันนี้คุณคุณนายแม่หิ้วลองชองมา เทียบกันดูเลยว่าของจริงกับของปลอมมันต่างยังไง อย่างเช่นกระดุมเนี่ย มันเหมือนเหมือนเป็นสังกะสีแบบบุบๆเบี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วรอยเย็บรอยฝีจักอะไรเงี้ยมันไม่มันไม่ได้ คือดูแล้วอันนี้ของปลอมแน่ๆแต่ราคาถูก เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่ามารีวิวแล้วเฮ้ยของถูกของถูกแบรนด์แบรนด์แบรนด์เนมของถูกเนี่ย ก็ ดูดีๆว่าคุณอาจจะหยิบกำลังหยิบของปลอมอยู่ เช่นนั้น กระเป๋าชาแนลก็มีเมื่อกี้เห็นเหมือนกัน ก็ดูแล้วคือของปลอมแน่ๆคือการทำแบบ มันรุ่ยมากแล้วมันแบบมันไม่เนียบเลยอ่ะคือเห็นแล้วคือเป็นของปลอมแน่ๆแต่ว่าโอเคมันชาแนลแล้วมันก็ถูกมากเงี้ย ก็ดูดีๆแล้วกันนะครับเอาวันนี้ก็ขอจบรายการจบรีวิวแค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าบิวซังจะพาไปไหนไปชิมอะไรติดตามตอนต่อไป